กำเนิดพระวินัยปิฎก ในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงเริ่มตั้งพระพุทธศาสนานั้น ตลอดระยะเวลา 12 ปีแรก พระองค์ทรงเน้นการแสดงธรรมเป็นคำสอนที่เรียกว่า ธรรมะเป็นส่วนมาก ส่วนคำสั่งที่พัฒนามาเป็นพระวินัยนั้น เป็นไปในเชิงให้โอวาทเพียงสั้นๆที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ คือหลักการสำคัญที่เป็นพระโอวาท พระวินัยยังไม่ถูกจัดเป็นระบบ ใจความของโอวาทปาติโมกข์นั้นมีว่าขันติคือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่านิพพานเป็นสิ่งสูงสุด ผู้ฆ่าผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ ผู้ไม่เบียดเบียนผู้อื่น จึงชื่อว่าสมณะ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนในระยะนี้ทรงเน้นการรักษาศีลเป็นสำคัญ คำว่าศีลแปลว่าปกติ หมายถึงข้อปฏิบัติ อันเป็นปกติของสังคมสมัยนั้น ถ้าเป็นคฤหัสถ์ที่ดีจะรักษาศีลห้า ถ้าเป็นสมณพราหมณ์ก็รักษาศีลสามระดับที่เรียกว่า จุลศีล มัชฌิมศีล และมหาศีล ตามที่ตรัสไว้ในพรหมชลสูตร เช่นการไม่ฆ่า การไม่เลี้ยงชีวิต ด้วยการเป็นหมอดูหรือการทำนายทายทักเป็นต้น ซึ่งพระพุทธศาสนาเรียกว่าจริตศีลคือระเบียบปฏิบัติตามแบบอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติมา แม้จะมีปัญหาการปฏิบัติของพระสงฆ์ขึ้นบ้าง ก็เป็นเพียงปัญหาเล็กน้อย ยังไม่เกิดปัญหาขั้นร้ายแรงขึ้น ในพระพุทธศาสนาเพราะพระสาวกส่วนมากล้วนเป็นพระอริยสงฆ์ ต่อมาในช่วงพรรษาที่ 12 ได้เกิดเหตุการณ์ข้าวยากหมากแพงขึ้น ที่เมืองเวรัญชา แม้แต่พระอริยเจ้าก็หาบิณฑบาตได้ยาก จนถึงต้องตำข้าวกินกัน พระพุทธองค์ทรงประทานสาธุการว่า การตำข้าวกินดีกว่าการกินข้าวสาลีเจือกับเนื้อเพราะอาจถูกเพื่อนพรหมจารีตำหนิได้ในภายหลัง เหตุการณ์นี้ท่านพระสารีบุตร พระอัครสาวกเบื้องขวาและเป็นพระสาวกผู้เลิศด้านมีปัญญามาก ได้คำนึงถึงความมั่นคงของพรหมจรรย์หรือศาสนาแล้ว จึงเข้าไปทูลถามพระพุทธเจ้าขณะประทับอยู่ที่เมืองเวรัญชาว่า พรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้าพระองค์ไหนตั้งอยู่ได้นาน พรหมจรรย์ของพระองค์ไหนตั้งอยู่ไม่นาน พระองค์ตรัสตอบว่า พรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้าวิปัสสี พระพุทธเจ้าสิกขี และพระพุทธเจ้าเวสสภูตั้งอยู่ไม่นาน ส่วนพรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้ากกุสันทะ พระพุทธเจ้าโกนาคมนะ และพระพุทธเจ้ากัสสปะตั้งอยู่ได้นาน แล้วตรัสถึงสาเหตุที่พรหมจรรย์ตั้งอยู่ได้ไม่นานว่า เพราะพระพุทธเจ้าวิปัสสีเป็นต้น ทรงผ่อนคลายไม่แสดงธรรมโดยพิสดารแก่สาวก สุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาดก อภูตธรรม และเวทัลละของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นจึงมีน้อย ทั้งไม่ทรงบัญญัติสิกขาบทแก่สาวก ไม่มีการแสดงปาติโมกข์เมื่อพระพุทธเจ้าทรงดับขันธปรินิพพานและพระสาวกผู้ตรัสรู้ตามได้นิพพานไปแล้ว สาวกชั้นหลังๆต่างชื่อต่างโคตรต่างชาติชั้นวรรณะได้เข้ามาบวชจากต่างตระกูลพาให้พรหมจรรย์สูญสิ้นไปเร็วพลัน เหมือนดอกไม้นานาพันธุ์กองอยู่บนแผ่นกระดานยังไม่ร้อยด้วยได้พอถูกลมพัดก็กระจัดกระจายไป ส่วนสาเหตุที่พรหมจรรย์ตั้งอยู่ได้นานเพราะพระพุทธเจ้ากกุสันทะเป็นต้นทรงแสดงธรรมมาก ทรงบัญญัติสิกขาบทและปาติโมกข์ไว้ พรหมจรรย์จึงตั้งอยู่ได้นาน ท่านพระสารีบุตรจึงกราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทยกปาติโมกข์ขึ้นแสดง แต่พระองค์ตรัสให้รอไปก่อนจนกว่าจะมีเหตุจำเป็นเกิดขึ้น เหตุจำเป็นที่ตรัสถึงนั้นคือ 1 มีภิกษุบวชนานจนเกิดอาสวัฏฐานิยธรรมขึ้น 2 สงฆ์เป็นหมู่ใหญ่และแพร่หลายจนเกิดอาสวัฏฐานิยธรรมขึ้น 3 สงฆ์มีลาภสักการะมากจนเกิดอาสวัฏฐานิยธรรมขึ้น และ 4 สงฆ์ส่วนมากเป็นพหูสูตจนเกิดอาสวัฏฐานิยธรรมขึ้น เมื่อพิจารณาสาเหตุเหล่านี้ก็จะพบว่าเมื่อมีภิกษุบวชมานานก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้ตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เมื่อสงฆ์เป็นหมู่ใหญ่และแพร่หลายก็อาจเกิดความแตกแยกทางความคิดและการปฏิบัติ เมื่อสงฆ์มีลาภสักการะมากก็อาจมีผู้ติดในลาภสักการะเกิดการแข่งแย่งกันและเมื่อสงฆ์ส่วนมากเป็นพหูสูตรคือมีการศึกษาเล่าเรียนกันมากก็อาจเกิดการตีความพระพุทธพจน์แตกต่างกันไปโดยต่างก็อ้างว่าตนเป็นพหูสูตรและไม่ยอมรับกันและกัน เหล่านี้คือเหตุจำเป็นต่อการบัญญัติพระวินัย หลังพรรษาที่ 12 ได้เกิดเหตุการณ์ที่จะเป็นเหตุให้ทรงบัญญัติพระวินัยที่เป็นครุอาบัติคืออาบัติหนักขึ้น เมื่อพระสุทินกลันทบุตรได้เสพเมถุนกับอดีตภรรยาของตน เหตุการณ์ครั้งนี้ชาวบ้านพากันตำหนิเป็นอย่างมาก พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องจึงตรัสเรียกประชุมสงฆ์ทรงสอบสวนแล้ว ทรงบัญญัติปาราชิกสิกขาบทที่ 1ขึ้น พร้อมทั้งกำหนดโทษที่ชัดเจนเรียกว่าอาบัติ พระวินัยจึงเกิดขึ้นและเรียกว่าอาณาปาติโมกข์ คือหลักการสำคัญที่มีบทกำหนดโทษ ในระยะที่ยังไม่มีพุทธานุญาตให้ภิกษุสงฆ์สวดพระอาณาปาติโมกข์ทุกกึ่งเดือนนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ด้วยพระองค์เองทุกกึ่งเดือน จนถึงพรรษาที่ 20 จึงทรงยกเลิกพระโอวาทปาติโมกข์และทรงมอบอำนาจให้สงฆ์เป็นใหญ่ในการสวดปาติโมกข์ นับแต่มีการบัญญัติพระอนาปาติโมกข์ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ไม่ดีงามขึ้นในคณะสงฆ์พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทเรื่อยมา กรณีบัญญัติครั้งแรกเรียกว่าพระบัญญัติ หรือมูลบัญญัติ กรณีทรงแก้ไขและทรงบัญญัติเพิ่มเติมเรียกว่าพระอนุบัญญัติ ภายหลังโทษที่ทรงกำหนดไว้เป็นอาบัติรวมเป็น7กอง คือปาราชิก สังฆาทิเศษ ทุลใจ ปาจิตตี ปาติเทสนิยะ ทุกกฎ ทุพภาสิต บทบัญญัติทั้งหมด นับเป็นข้อหรือมาตราเรียกว่าสิกขาบทแปลว่าบท ที่ต้องศึกษา ทรงปรับโทษแก่ภิกษุผู้ไม่ศึกษาสิกขาบทแม้ศีลต่างๆ ดังนั้นจากที่ทรงประพฤติเป็นจาริตศีลคือระเบียบปฏิบัติตามแบบอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติปฏิบัติมาก็กลายมาเป็นวาริตศีล ศีลคือข้อห้าม เพราะมีภิกษุละเมิดจึงทรงบัญญัติเป็นสิกขาบทรวมเข้าด้วย สิกขาบททั้งหมดมีสองประเภทใหญ่ คือ 1. อธิพรหมจริยกาสิกขา คือหลักการศึกษาอันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ผู้ละเมิดต้องรับโทษและสงฆ์ต้องสวดทุกกึ่งเดือน ถ้าเปรียบพรหมจรรย์เหมือนต้นไม้สิกขาส่วนนี้ก็เปรียบเหมือนรากและต้นไม้ 2. อภิสมาจาริกาสิกขา คือหลักการศึกษาอบรมในฝ่ายขนบธรรมเนียมเกี่ยวกับมารยาทและความเป็นอยู่ที่ดีงามทำให้สงฆ์มีคุณค่าสูงส่งน่าเลื่อมใสศรัทธา เปรียบเหมือนกิ่งก้านสาขาและดอกผลของต้นไม้ทำให้ต้นไม้งดงาม รวมสิกขาทั้งสองเข้าด้วยกันเรียกว่าวินัย ทั้งนี้เพื่อให้ดีเป็นพิเศษยิ่งกว่าศีลของพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่น เช่นจุลศีลเป็นต้นนั้น พระบัญญัติและพระอนุบัญญัติที่ทรงบัญญัตินี้มีมากขึ้น โดยลำดับนับเฉพาะสิกขาบทที่ต้องสวดทุก15 วันมีจำนวนถึง 227 สิกขาบท ที่รู้จักกันทั่วไปว่าศีลของภิกษุ 227 ข้อนั่นเอง ส่วนข้อปฏิบัติปลีกย่อยมีจำนวนมากดังปรากฏในพระวินัยปิฎก การบัญญัติพระวินัยถือเป็นพุทธประเพณีอย่างหนึ่ง พระไตรปิฎกกล่าวถึงพุทธประเพณีว่าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องแล้วบางเรื่องก็ตรัสถามบางเรื่องก็ไม่ตรัสถาม ทรงทราบการอันควรแล้วตรัสถามก็มีไม่ตรัสถามก็มี และเรื่องที่จะตรัสถามนั้นต้องเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ไม่ตรัสถามเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ สาเหตุที่ตรัสถามมีสองประการคือ 1. จะทรงแสดงธรรม 2. จะทรงบัญญัติสิกขาบทแก่พระสาวก การบัญญัติพระวินัยปิฎก พระพุทธเจ้าจะทรงบัญญัติขึ้นเมื่อมีกรณีเกิดขึ้นเท่านั้น ทรงอาศัยอำนาจประโยชน์10ประการคือ 1. เพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์ 2. เพื่อความผาสุกแห่งสงฆ์ 3. เพื่อข่มบุคคลผู้เกื้อยากหรือหน้าด้าน 4. เพื่อความอยู่ผาสุกแห่งเหล่าภิกษุผู้มีศีลดีงาม 5. เพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในปัจจุบัน 6. เพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในอนาคต 7. เพื่อความเลื่อมใสของคนที่ยังไม่เลื่อมใส 8. เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นไปของคนที่เลื่อมใสแล้ว 9. เพื่อความตั้งมั่นแห่งสัทธรรม 10. เพื่อเอื้อเฟื้อวินัย อำนาจประโยชน์10ประการนี้มีเป้าหมายที่แตกต่างกันคือ ข้อ 1 และข้อ 2 ทรงบัญญัติเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวมคือสงฆ์ ข้อ 3 และข้อ 4 ทรงบัญญัติเพื่อประโยชน์เฉพาะบุคคล ข้อ 5 และข้อ 6 ทรงบัญญัติเพื่อประโยชน์แก่ความบริสุทธิ์หรือแก่ชีวิต ข้อ 7 และข้อ 8 ทรงบัญญัติเพื่อประโยชน์แก่ประชาชน ข้อ 9 และข้อ 10 ทรงบัญญัติเพื่อประโยชน์แก่พระศาสนา เฉพาะข้อที่ 10 คำว่า เพื่อเอื้อเฟื้อวินัย หมายถึงเพื่อเชิดชู ค้ำจุน ประคับประคองพระวินัยสี่อย่างคือ สังวรวินัย ปหานวินัย สมถวินัย และบัญญัติวินัย พระเถระที่ได้ทำหน้าที่ในการจดจำพระวินัยทั้งหมดคือพระอุบาลีเถระ ต่อมาในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งที่ประชุมได้สังคายนาพระวินัยก่อน เพราะพระวินัยจัดว่าเป็นอายุของพระพุทธศาสนา เมื่อพระวินัยยังคงอยู่พระศาสนาก็ชื่อว่ายังคงอยู่ ที่ประชุมได้มอบให้พระอุบาลีเถระทำหน้าที่วินิจฉัยวินัย การสังคายนาพระวินัยเริ่มด้วยท่านพระมหากัสสปะได้ถามท่านพระอุบาลีว่า ปาราชิกสิกขาบทที่หนึ่งพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติณที่ไหน ท่านพระอุบาลีก็ตอบว่าบัญญัติณกรุงเวสาลี ท่านพระมหากัสสปะก็ถามท่านพระอุบาลีว่าปรารภใครเพราะเรื่องอะไรแล้วถามถึงวัตถุบ้าง นิทานบ้าง บุคคลบ้าง บัญญัติบ้าง อนุบัญญัติบ้าง อาบัติบ้าง อนาบัติบ้าง ท่านพระอุบาลีก็ตอบทุกเรื่องที่ถาม ที่ประชุมได้ยกปาราชิกสี่สิกขาบทขึ้นสู่สังคายนาแล้ว ตั้งชื่อว่า นี้ชื่อปาราชิกกัน ได้ยกสังฆาทิเศษ13สิกขาบทขึ้นตั้งชื่อว่าเตระสกัน ได้ยกอนิยตะ2สิกขาบทขึ้นตั้งชื่อว่าอนิยตกัน ได้ยกนิสักคี30สิกขาบทขึ้นตั้งชื่อว่านิสักคียปาจิตติยกัน ได้ยกปาจิตตี92สิกขาบทขึ้นตั้งชื่อว่าปาจิตติยกัน ได้ยกปาติเทสนิยะ4สิกขาบทขึ้นตั้งชื่อว่าปาติเทสนิยกัน ได้ยกเสขียะ75สิกขาบทขึ้นตั้งชื่อว่าเสขียกัน ได้ยกธรรม7อย่างขึ้นตั้งชื่อว่าอธิกรณสมถะ ครั้นยกมหาวิภังค์ขึ้นสู่สังคายนาแล้ว ก็ยกภิกขุนิวิภังค์ขึ้นสู่สังคายนา แล้วยกขันธกะ คือมหาวรรคและจุลวรรคและปริวาระขึ้นสู่สังคายนา เป็นอันว่าได้ยกพระวินัยปิฎกขึ้นสู่สังคายนาแล้ว พอปุจฉาวิสัชนาจบ พระอรหันต์ทั้ง500รูปก็ได้สวดสาธยายตามที่ได้สังคายนากันไว้ รวมพระวินัยปิฎกทั้งหมดมี 169 ภานวาร ท่านแบ่งพระวินัยปิฎกเป็น3ส่วนคือ 1. อุภโตวิภังค์มี 64 ภานวาร 2. ขันธกะคือมหาวรรคและจุลวรรคมี 80 ภานวาร และ 3. ปริวาระมี 25 ภานวาร พระวินัยเป็นคำสั่งคู่กับคำสอนหรือธรรมของพระพุทธเจ้าจึงได้ถูกจัดไว้เป็นหมวดหมู่หนึ่งแล้ว ตั้งชื่อว่าพระวินัยปิฎกจึงเป็นอันว่าพระวินัยปิฎกเป็นพระพุทธพจน์ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเป็นพุทธบัญญัติ ที่พระสงฆ์ทั้งหมด ต้องถือปฏิบัติตาม และมีรูปแบบที่ชัดเจนมาตั้งแต่คราวสังคายนาครั้งที่หนึ่ง หลังการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเพียง3 เดือนเท่านั้น พระวินัยปิฎกแต่ละคัมภีร์ พระวินัยปิฎกประมวลพุทธพจน์หมวดพระวินัยคือพุทธบัญญัติเกี่ยวกับความประพฤติความเป็นอยู่ขนบธรรมเนียม และการดำเนินกิจการต่างๆของภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์แบ่งเป็น5คัมภีร์ เรียกย่อหรือหัวใจว่า อาปาตมัจจุปะ 1. อธิกมิกะหรือปาราชิกว่าด้วยสิกขาบทที่เกี่ยวกับอาบัติหนักของฝ่ายภิกษุสงฆ์ ตั้งแต่ปาราชิกถึงอนิยตะ 2. ปาจิตตีว่าด้วยสิกขาบทที่เกี่ยวกับอาบัติเบาตั้งแต่นิสักคีปาจิตตีถึงเสขิยะ รวมตลอดทั้งภิกขุณีวิภังค์ทั้งหมด 3. มหาวรรคว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์ตอนต้น10ขันธกะหรือ10ตอน 4. จุลวรรคว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์ตอนปลาย12ขันธกะ 5. ปริวาระคัมภีร์ประกอบหรือคู่มือบรรจุคำถามคำตอบสำหรับซ้อมความรู้พระวินัย พระวินัยปิฎกนี้แบ่งอีกแบบหนึ่งเป็น5คัมภีร์เหมือนกัน คือจัด2ข้อในแบบต้นนั้นใหม่ คือ 1. มหาวิภังค์หรือภิกขุวิภังค์ว่าด้วยสิกขาบทในปาติโมกข์คือศีล227 ข้อของฝ่ายภิกษุสงฆ์ 2. ภิกขุณีวิภังค์ว่าด้วยสิกขาบทในปาติโมกข์คือศีล311 ข้อของฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ 3. มหาวรรคว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์ตอนต้น10ขันธกะหรือ10ตอน 4. จุลวรรคว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์ตอนปลาย12ขันธกะ 5. ปริวาระคัมภีร์ประกอบหรือคู่มือบรรจุคำถามคำตอบสำหรับซ้อมความรู้พระวินัย บางทีท่านจัดให้ย่นย่อเข้าอีก คือแบ่งพระวินัยปิฎกเป็น3หมวดคือ 1. วิภังค์ว่าด้วยสิกขาบทในปาติโมกข์ทั้งฝ่ายภิกษุสงฆ์และฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ คือรวมข้อ1และ2ข้างต้นทั้งสองแบบเข้าด้วยกัน 2. ขันธกะว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์ทั้ง22ขันธกะ หรือ22บทตอน คือรวมข้อ3และ4เข้าด้วยกัน 3. ปริวาระว่าด้วยคัมภีร์ประกอบหรือคู่มือบรรจุคำถามคำตอบสำหรับซ้อมความรู้พระวินัย พระวินัยปิฎกมีทั้งหมด8เล่ม เล่มที่1คือมหาวิภังค์ภาค1ว่าด้วยปาราชิก สังฆาทิเศษ และอนิยตสิกขาบท คือสิกขาบทในปาติโมกข์ฝ่ายภิกษุสงฆ์19ข้อแรก เล่มที่2คือมหาวิภังค์ภาค2ว่าด้วยสิกขาบทเกี่ยวกับอาบัติเบาของภิกษุ เป็นอันครบสิกขาบท227หรือศีล227 เล่มที่3ภิกขุณีวิภังค์ว่าด้วยสิกขาบท311ของภิกษุณี เล่มที่4มหาวรรคภาค1มี4ขันธกะว่าด้วยการอุปสมบท เริ่มเรื่องตั้งแต่ตรัสรู้และประดิษฐานพระศาสนา อุโบสถ จำพรรษา และปวารณา เล่มที่5มหาวรรคภาค2มี6ขันธกะว่าด้วยเรื่องเครื่องหนังเภสัช กฐิน จีวร นิคหกรรม และการทะเลาะวิวาทและสามัคคี เล่มที่6จุลวรรคภาค1มี4ขันธกะว่าด้วยเรื่องนิคหกรรม วุฒานวิธีและการระงับอธิกรณ์ เล่มที่7จุลวรรคภาค2มี8ขันธกะว่าด้วยข้อบัญญัติปลีกย่อย เรื่องเสนาสนะ สังฆเภท วัดต่างๆ การงดสวดปาติโมกข์ เรื่องภิกษุณี เรื่องสังคายนาครั้งที่1และครั้งที่2 เล่มที่8ปริวาระ คู่มือถามตอบซ้อมความรู้พระวินัย พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า พระไตรปิฎกมีเนื้อความทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ แบ่งเป็นพระวินัยปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์ และพระอภิธรรมปิฎก 42,000 พระธรรมขันธ์